สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ chocgo World Timeline กันที่นี่เป็นประจำนะครับที่สังคม chocgo.com ของเราแห่งนี้นะครับในช่วงนี้เนี่ยอากาศก็ย่างเข้าสู่หน้าร้อนแล้วนะครับสงสัยลมหนาวครั้งสุดท้ายของเราเนี่ยก็ผ่านกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับยังไงก็ตามอากาศร้อนมาก็อย่าให้จิตใจของเราร้อนรุ่มเหมือนกับอากาศนะครับวันนี้นะครับผมมีคำคมดีๆที่มีคนมาโพสต์เอาไว้ในสังคม chocgo เป็นคำคมให้กำลังใจที่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับไปลองฟังกันดูนะครับ คำคมกล่าวเอาไว้ว่าโชคชะตาไม่มีขา รอเพียงคนกล้าที่มีความพยายามโชคชะตานะครับอาจจะไม่ได้มาได้ง่ายๆนะครับถึงแม้ว่าเราจะเจอโชคชะตาแต่ถ้าหากว่าเราไม่มีความกล้าที่จะทำหรือเราไม่มีความพยายามที่จะฟันฝ่าให้ถึงจุดหมายปลายทางนะครับโชคชะตาก็จะไม่มีประโยชน์นะครับเช่นเคยครับวันนี้เราจะมีอะไรที่น่าสนใจนั้นไปติดตามกันได้เลยครับ สำหรับกิจกรรมบอกรักให้โลกรู้นะครับที่เพิ่งผ่านไปหลายๆคนเนี่ยที่เข้าไปดูให้กำลังใจกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง love เอ่ยทั้งคอมเมนต์เอ่ยเราไป love ให้กับคนที่เราไม่รู้จักนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่ก็คือเป็นเพราะว่าเราชื่นชอบในนิยามความรักของเขาใช่ไหมครับนิยามความรักของเขาเนี่ยทำให้เราเนี่ยมีรอยยิ้มปรากฏขึ้นมาในหัวใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนให้ทุกๆคนเนี่ยรู้ว่าความรักบนโลกใบนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่เพียงใดแล้วก็โลกใบนี้สามารถที่จะเคลื่อนหมุนเวียนไปได้ด้วยพลังแห่งความรักจริงไหมครับ สำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมีคำขอบคุณนะครับจากคนที่ชนะเลิศแล้วก็คนที่ชนะนะครับในกิจกรรมบอกรักให้โลกรู้นะครับเราไปฟังคำขอบคุณกันนะครับ
ค่ะขอบนี่นิวเคลียร์นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับ กิจกรรมบอกรักให้โลกรู้อะค่ะ ก็อยากขอบคุณ พี่ๆหรือว่าคนในสังคม chocgo นะคะ ที่มากด love แล้วก็มาคอมเมนต์ให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ขอบคุณทางรายการ เว็บของ chocgo นะคะ ถ้าเกิดไม่มีกิจกรรมนี้ก็คงไม่มี แบบว่า <laughs> มีจะเหมือนแบบได้รู้ว่าเหมือนแบบว่ามีคนมากดให้เยอะมากน้อยแค่ไหนเงี้ยค่ะ ได้รู้ถึงแบบว่าน้ำใจของเพื่อนอะไรเงี้ยที่แบบช่วยเราแล้วก็ได้รู้ว่าแบบทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยอะค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องออยสาวเชยนะคะ ก็ได้รับรางวัลจากบอกรักให้โลกรู้แล้วนะคะ ก็ขอบคุณคนที่มากดไลค์นะคะ ก็กด love ใช่ค่ะ ก็ดีใจค่ะ ก็ ยังไงอ่ะ ก็ขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับคำขอบคุณนะครับที่คนที่ได้รับรางวัลกิจกรรมบอกรักให้โลกรู้เนี่ยฝากขอบคุณมายังทุกๆคนนะครับทั้งที่รู้จักแล้วก็ไม่รู้จักนะครับนี่คือคำขอบคุณจากคนที่ได้รับรางวัลนะครับสำหรับในช่วงต่อไปนะครับเราไปลองฟังกันดูนะครับนิยามความรัก ของคนที่ชนะในกิจกรรมบอกรักให้โลกรู้นั้นเขามีนิยามความรักที่จะฝากให้กับเพื่อนๆอย่างไรไปฟังกันเลยครับ
สำหรับความรักนะคะก็ อยากจะบอกว่าความรักมีหลายรูปแบบนะคะ อยากจะ ความรักนี่ก็คือเหมือนการที่เรารักคนอีกคนนึงโดยที่ไม่ได้หวังอะไรตอบแทนจากเขาหรือว่าการให้โดยที่ไม่ได้คิดหวังผลประโยชน์อะไร หลังจากที่เรามอบความรักนั้นให้ไปแล้วค่ะ
ก็ความรักของออยนะคะ ก็เป็นแบบสิ่งที่สวยงามอะค่ะ ก็ มีนนท์มีพ่อมีแม่ค่ะ ก็ โอเคแล้วค่ะ ความรักของออย ค่ะ
ความรักของผมนะครับ คือการแสดงออกให้ แฟนเรารู้ว่าเราทุ่มเทแค่ไหน ทำอะไรเพื่อเขามั่ง ให้เขาแสดงออกว่ารักเราหรือเปล่า
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยอาจจะตกอยู่ในภาวะอกหักหรือว่าไม่มีกำลังใจนะครับอยากที่จะมีความรักดีๆนะครับก็มีคนที่ชนะในกิจกรรมบอกรักให้โลกรู้นะครับมาฝากกำลังใจในเรื่องความรักให้นะครับไปลองฟังกันดูเลยครับ
อยากให้มีสติคิดให้ดีๆค่ะเพราะว่าอย่างน้อยเรายังมีคนรอบข้างที่ยังรักเรายังมีคุณพ่อคุณแม่ที่ยังคอยเป็นห่วงเราอยู่เสมอค่ะก็อยากให้กลับมามองดูคนรอบๆตัวเราก่อนนะคะ
ก็สำหรับคนที่อกหักนะคะ ก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากค่ะ แบบใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆหรือพ่อแม่ก็ได้ค่ะ แบบไปเที่ยวอะค่ะ ไม่ต้องแบบ คิดมากเงี้ยค่ะ หากิจกรรมทำก็โอเคแล้วค่ะ
คนอกหักนะครับเวลาอกหักไม่มีแฟนไม่มีอะไรครับไปเที่ยวไหนชวนพ่อแม่ก็ได้ครับพ่อแม่ไปเที่ยวด้วยกับเราก็ได้ครับผมไม่ต้องมีแฟนก็ได้ครับ
กิจกรรมบอกรักให้โลกรู้นะครับที่เพิ่งผ่านพ้นไปผมในฐานะของทีมงานของ chocgo ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาร่วมเล่นในกิจกรรมบอกรักให้โลกรู้นะครับทุกๆโพสต์ทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์ทุกๆ love ที่มอบให้ทำให้โลกใบนี้เนี่ยน่าอยู่ขึ้นมากเลยครับแล้วก็คุณเชื่อไหมครับว่านิยามความรักในแต่ละคนที่มาโพสต์เอาไว้หรือแต่ละคอมเมนต์เนี่ยทำให้โลกใบนี้เนี่ยมันได้รับการพิสูจน์แล้วครับว่าความรักเนี่ยยิ่งใหญ่จริงๆและเรากลับมาพบกับกิจกรรมดีๆกับทาง chocgo.com ของเราได้ใหม่ในโอกาสหน้านะครับส่วนใครก็ตามที่สนใจจะร่วมเล่นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆสนุกๆเนี่ยสามารถติดตาม chocgo.com ได้ที่โซเชียลต่างๆนะครับได้ตามรายละเอียดที่อยู่ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้เลยนะครับแล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่นะครับที่รายการ chocgo World's Timeline นะครับทุกๆวันสวัสดีครับ